สวัสดีครับพี่น้องครับ อยู่กับผมปรวรรต ชาแนลนะครับเนาะ มื้อนี้เนาะครับ วันนี้เดี๋ยวมาใส่คอก มาใส่กับเดี๋ยวมาใส่คอกขายเนาะครับเนาะนี่คอกขาย โดยที่นู่นจะเป็นคอกเลี้ยงเนาะครับ ก็โดยปกติก็ให้เพิ่นเขาจับในคอกเลี้ยงเลยเนาะครับ ก็ช่วงนี้ได้ข่าวว่าโรคกลับมาแล้วกลับมาอีกเนาะครับเนาะเลยได้ย้ายออกมาตัวนี้จับหมูขายให้บ้านงานเนาะครับเนาะบ้านงานเนาะครับสองตัวเวลาประมาณบ่ายสามโมงเพิ่นจะมาเอาเนาะครับเนาะตอนนี้ก็เอามาลงแล้วจะเอาน้ำใส่ถังให้เพิ่นกินเนาะครับแต่ว่าก็มันเอาใส่บ่ทันได้ได้เนาะครับนี่ผมก็ต่อน้ำผมต่อน้ำเข้ามาแต่ว่าเกิดปัญหามันบ่มีข้อต่อนะครับน้ำหนักตัวนี้ก็ประมาณแปดสิบเนาะครับเนาะแปดสิบถึงเก้าสิบตัวตัวนี้ก็ตัวลายนี่น่าจะคิดว่าก็น่าจะเกือบเก้าสิบโลนะครับตัวนั้นแปดสิบกว่าสองตัวนะครับเพราะว่าช่วงนี้ผมก็ได้เข้าเดี๋ยวจะไปขึ้นทะเบียนกับกรมปศุสัตว์เนาะครับเนาะเพื่อจะจะเฮ็ดแล้วก็ทำการไปเสียภาษีนำนะครับเสียภาษีกับเอ่อกับเทศบาลนะครับหน่วยงานเทศบาลแล้วก็จะนี่ตอนนี้ก็คือเฮ็ดเป็นรั้วนะครับเป็นรั้วที่เปลี่ยนรองเท้านี่มีถังขยะรอบขอบชิดนะครับเนาะก็ได้ใบได้ใบไอ้เขาเอิ้นว่าใบขออนุญาตนะครับใบขออนุญาตการเลี้ยงสุกรนะครับหรือว่าการให้กิจการเป็นอันตรายต่อสุขภาพนะครับก็คือการไปเสียภาษีปกตินะครับนี่ผมได้มาแล้วยังแต่เฮ็ดมาตรฐาน จี เอฟ เอ็ม เนาะครับเนาะนี่ครับตำบลโคแลน ตัวนี้ก็คือ ตัวนี้จะเป็นใบเสร็จนะครับนี่ เสียภาษีทุกปีนะครับ ให้มันถูกต้องนะครับ นี่คือ ใบอนุญาตประกอบกิจการเป็นอันตรายต่อสุขภาพนะครับ ประมาณนี้ เอาได้แล้ว เหลือจะไปเฮ็ด มาตรฐาน จี เอ็ม นะครับ ตอนนี้ อยู่ในระหว่างดำเนิน การอยู่นะครับ เดี๋ยวจะไปต่อน้ำนะครับ ขายบ้านงานก็จะได้ ราคาขายส่ง โอ้ย ขายปลีกเนาะครับเนาะ ราคา เจ็ดสิบห้าบาทเนาะครับ